สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ของแทมนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแทมเลยนะคะ วันนี้ก็แวะมาทักทายเนาะแล้วก็มีเรื่องอยากจะพูดอยู่เรื่องนึงนะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แทมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งที่แทมได้พบเจอเนาะแต่แบบบางครั้งความรู้สึกของแทมเองอะแทมก็อยากที่จะระบายอยากที่จะพูดให้คนที่เขาแบบเขาเรียกว่าไงอะอาจจะต้องมีบ้างที่แบบเป็นโม หรือเป็นลูกคงลูกค้าอาจจะติดติดติดตามแทมอยู่หรืออาจจะดูแทมบ้างเออแทมก็ไม่ใช่อะไรหรอกแต่คือในความรู้สึกของแทมคือแบบเหมือนแทมแบบส่งงานไป cast เนาะแทมแบบแทมรักในงานพริตตี้มากแทมชอบเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบคือเราทำให้เรามีความสุขเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา happy กับงานตรงนี้นะเราโอเคกับงานตรงนี้นะแล้วแบบพอเหมือนนะจุดจุดนึงแทมแบบแทมเจอกับปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งแล้วปัญหานั้นมันก็คือปัญหาที่แบบว่าเออส่งงานไปแล้วแบบอ่านแต่ไม่ตอบไม่พูดอะไรเลยไม่มีการบอกว่าโอเคค่ะไม่มีไม่ไม่นู่นไม่สารพัดคืออคติกับกระเทยเกินไปหรือเปล่าเพราะเวลาทำส่งงานทำจะบอกว่าทำเป็นกระเทยทำเคยส่งงานแล้วทำไม่บอกว่าทำเป็นกระเทยนะแล้วทำก็ได้งานนั้นแล้วทำก็ค่อยบอกเขาว่าทำเป็นกระเทยแล้วทำก็ไม่ไปงานนั้นด้วยความที่ว่าเรามีความรับผิดชอบไหมเรามีความรับผิดชอบเพราะว่าเราไม่อยากให้งานเขาเสียเราบอกเขาไปตรงๆแต่เราอยากรู้ว่าเออเราส่งไปเราจะได้ไหมแต่พอเราบอกเป็นกระเทยเราไม่ได้งานเลยนะอันนี้พูดจริงๆพูดจากใจแล้วก็เสียความรู้สึกบ้างมากที่สุดเลยแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เลยลองถามโมอยู่โมนึงว่าทำไมเขาถึงไม่รับกระเทยหรอหรือว่ายังไงกระเทยเป็นพริตตี้ไม่ได้หรอหรือกระเทยความสามารถไม่พอที่จะเป็นพริตตี้หรอหรือยังไงหรือจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถามกับโมนึงไปโมนึงก็เลยบอกว่าถ้าให้พูดเปรียบเทียบจริงๆก็คือว่าลูกค้าก็จะพูดประมาณว่าหาผู้หญิงไม่ได้แล้วหรอไม่มีปัญญาหาแล้วหรอแทมอยากจะพูดว่ากระเทยกับผู้หญิงมันมีข้อแตกต่างกันแค่คำว่าเพศเฉยๆค่ะแต่ความสามารถที่มีอยู่อะแทมว่าไม่ได้แพ้กันเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะแทมคิดว่าการที่เรารักงานและใส่ใจงานตรงนั้นอะเราจะทำงานนั้นออกมาได้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนแต่ถ้าเรารักในงานที่เราจะทำแล้วเชื่อแทมเชื่อเถอะว่ายังไงเราก็เต็มที่กับงานตรงนั้นที่เราจะทำค่ะสำหรับวันนี้ขอมาพูดแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ